การค้าเสรีโลกเนี่ยมันไม่ได้ล่มสลายใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปที่ไม่มีเจ้าภาพใหญ่คืออเมริกา
คือเราต้องหาเจ้าภาพใหญ่ ใหม่
หนึ่งเขาล็อกเป้าจีนแต่สองเขาก็ มีการถอยในช่วงระหว่างทางด้วยเหมือนกันเขาดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจรบกันให้ตายไปข้างนะคะอาจารย์
ประธานาธิบดีทรัมป์ท่าทางไม่ต้องการจะรบให้ตายไปข้างเขาจะรบให้เขาชนะ อยู่ข้างเดียว
ค่ะ
เราดูพฤติกรรมดีกว่าไหม
ค่ะ
เขาเก็บภาษีใครคนแรก
เม็กซิโกแคนาดา
ใช่ประเทศที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดอยู่ติดข้างล่างกับข้างบนน่ะ
ค่ะ
สำหรับทรัมป์ดูเหมือนกับไม่มีใครเป็นเพื่อน มีแต่เขาคิดว่าผลประโยชน์เขาอยู่ตรงไหน สังเกตดูว่า เขาให้ความสำคัญกับจีน แต่จีนเนี่ยใช้ยุทธศาสตร์ ไม่คุยด้วย กลายเป็นว่าตอนนี้จีน อยู่ในสถานะที่ดีกว่าทุกประเทศในโลกนี้ที่วิ่งไปหาทรัมป์ก่อน
เขาจะแพ้หรือว่า มีโอกาสจะชนะในสงครามครั้งนี้
คำว่าชนะคืออะไร
มันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาจะได้ผลลัพธ์ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ว่าเขามองโลกยังไงเขาไม่ต้องการให้ใครถือดอลลาร์ฟรีๆเขาไม่ต้องการให้ใครมาเกินดุลเขาแล้วก็เขาก็ต้องการให้ฐานการผลิตหรือว่าการผลิตสินค้าเนี่ยกลับไปอยู่ในพื้นที่ของเขาถ้าอเมริกามหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกที่เขาเคยเป็นผู้ขับเคลื่อนการค้าโลกเขาเป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์ในระยะต่อไปการค้าโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับการค้าโลกจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับพวกเราด้วย คือในช่วงที่ผ่านมาหลังสงครามโลกที่สองเนี่ยคือมีระบบการค้า ระบบการเงินระหว่างประเทศที่อเมริกาเป็นโต้โผพูดตรงๆคือเป็นโต้โผ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่เป็นโต้โผภายใต้กฎเกณฑ์ต่างๆภายใต้กฎเกณฑ์ของ IMF กฎเกณฑ์ของ WTO นะครับและ World Bank และอื่นๆ ดูเสมือนกับว่าประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าพวกนั้นเขาไม่เอาเลย WHO ก็ไม่เอาด้านแม้กระทั่งด้านสุขภาพก็ไม่เอา
ค่ะ
เขาจะอยู่ของเขาแบบของเขา คำถามคือพวกเราเนี่ยจะอยู่แบบพวกเราเราอยากจะอยู่แบบไหนเรายังอยากจะอยู่ในระบบพหุภาคีที่มีกฎเกณฑ์ไหมแล้วเราก็สร้างกฎเกณฑ์กัน โดยที่เป็นกฎเกณฑ์ N-1 1 ก็คืออเมริกาออกไปแล้วก็ N ที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
N-1 ที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องมาว่าโอเคกฎเกณฑ์ WTO อย่างนี้เราโอเคไหม
ค่ะ
นะกฎเกณฑ์ของ IMF นี้เราโอเคไหม ถ้าโอเคเราก็สร้างกฎเกณฑ์ของเราได้ คือถ้าเขาจะออกจากสมาคมเนี่ย สมาชิกขอออกจากสมาคมเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปห้ามเขาก็ไม่ได้
แต่เขาเป็นผู้ก่อตั้งเขาจะออกจากสมาคมที่เขาก่อตั้งเองนะ
ใช่แต่เราก็ต้องถามว่าเราเองอ่ะอยากให้สมาคมเนี่ยอยู่ต่อไหมผมคิดว่าเราอยากให้อยู่ต่อ
ค่ะ
แต่ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วล่ะ ที่จะต้องหาทางขับเคลื่อนสมาคมนี้ให้อยู่ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
สมาคมโลกนี้อยู่ต่อไป ซึ่งก็ต้องถามว่าแล้วใครจะเป็นตัวหลักในการช่วยกันขับเคลื่อนก็คงดูท่าทางก็คงต้องมีจีนต้องมีญี่ปุ่นต้องมี
ค่ะ
สหภาพยุโรปต้องมีเกาหลีใต้ต้องมีพวกออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีอาเซียนมีอื่นๆพวกเราคงจะต้องมา รวมหัวกันว่าโอเค N-1 เนี่ย เราจะการให้หน้าตาเป็นยังไงครับ
ค่ะดังนั้นคือถ้า ในหลายๆประเทศเขาตกลงกันรูปแบบนี้การค้าเสรีโลกเนี่ยมันไม่ได้ล่มสลายใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปที่ไม่มีเจ้าภาพใหญ่คืออเมริกา
คือเราต้องหาเจ้าภาพใหญ่ ใหม่
ให้ได้ก่อน
ซึ่งเป็นเจ้าภาพมันอาจจะได้ก่อนหรือไม่ได้แต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันจะต้องพยายามรวมตัวกัน อาเซียนก็อาจจะพยายามไปคุยกันนะครับเรามีเอเปกด้วยเอเปกลบอเมริกาคุยกันไหม ใช่ไหมครับเรามี RCEP เรามี CPTPP เรามี เครือข่ายในระดับภูมิภาคซึ่งระดับภูมิภาคพวกนี้สามารถที่จะเอามา ผูกโยงกันกับ EU มันก็ได้นะจริงไหม
ค่ะ
ถ้าเราทุกอันเนี่ยที่เราคุยที่ มีเครือข่ายกันอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมครับถ้ามาคุยกันแล้วมาสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ระหว่างกันให้มันยิ่งมีความลึกซึ้งแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเนี่ย มันก็ต้องเดินไปได้ นะครับแต่ว่าแน่นอนมันต้องมี political will อย่างมาก แล้วก็ต้องมีหลักร่วมกันว่าหลักการร่วมกันที่เราต้องการจะใช้เนี่ยคืออะไรซึ่งหลักการเดิมผมก็ยังเห็นด้วย ว่าสำคัญหลักการที่สำคัญที่สุดคือ MFN
ค่ะ
Most Favored Nation Treatment นะครับการปฏิบัติเยี่ยงชาติที่ได้รับอนุเคราะห์ยิ่งอย่างเงี้ยก็ต้องทำ แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องไม่ เลือกปฏิบัติ
ค่ะ
อย่างที่อเมริกากำลังทำอยู่ คือเวียดนามโดน46แล้วโดน36อังกฤษโดน10ไม่เอาทุกคน ต้องเก็บภาษีเท่ากันหมดสำหรับสินค้า1รายการ แต่ละรายการภาษีจะต่างกันได้นะ แต่ สำหรับสินค้ารายการก ทุกประเทศภาษี เท่ากันหมด นั่นแหละคือ
ค่ะ
MFN ครับ
แต่ก็มีอีกสมมติฐานหนึ่งที่มีการมองว่าอเมริกาเขาอาจจะไม่ได้เปิดสงครามเดือดกับทั่วโลกก็ได้ตั้งใจจะเล่นงานจีนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะคะว่าเขาเป็นคู่ค้าที่มาเจรจากันแล้วก็พักรบกันไปชั่วคราวอนาคตหลังจากนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรนะคะมันก็แสดงให้เห็นว่า หนึ่งเขาล็อกเป้าจีน แต่สองเขาก็ มีการถอยในช่วงระหว่างทางด้วยเหมือนกันค่ะอาจารย์ศุภวุฒิมองกรณีจีนกับอเมริกายังไงบ้างเขาดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจรบกันให้ตายไปข้างนะคะอาจารย์
ประธานาธิบดีทรัมป์ท่าทางไม่ต้องการจะรบให้ตายไปข้างเขาจะรบให้เขาชนะ อยู่ข้างเดียว
ค่ะ
เราดูพฤติกรรมดีกว่าไหม
ค่ะ
เขาเก็บภาษีใครคนแรก คนใครโดนหนักสุดตอนแรก
เม็กซิโกแคนาดา
ใช่ประเทศที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดอยู่ติดข้างล่างกับข้างบนน่ะ
ค่ะ
คือเพื่อนรักพันธมิตรที่สุดมากที่สุดแล้วก็ใครจะโดนยึดประเทศนะกรีนแลนด์
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แคนาดาก็จะโดนเหมือนกันให้ เป็นรัฐที่ 51ฉะนั้นผมอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ไงดูเหมือนกับว่าสำหรับเขาไม่มีใครเป็นเพื่อน
รัฐที่ 51
สำหรับทรัมป์ดูเหมือนกับไม่มีใครเป็นเพื่อน มีแต่เขาคิดว่าผลประโยชน์เขาอยู่ตรงไหน อันที่หนึ่งอันที่สอง สังเกตดูว่าเขาให้ความสำคัญกับจีน แต่จีนเนี่ยใช้ยุทธศาสตร์ ไม่คุยด้วย คนอื่นเนี่ยวิ่งเข้าไปหาคนที่วิ่งเข้าไปหาคนแรกคือแคนาดาใช่ไหม รีบนายกแคนาดารีบบินไปหาเลยแล้วเป็นยังไง ก็ โดนเต็มที่อยู่ดี ไม่ได้มีการผ่อนปรนเลย ตรงกันข้ามจีนกักไม่คุยด้วยเลย กลายเป็นว่าตอนนี้จีน อยู่ในสถานะที่ดีกว่าทุกประเทศในโลกนี้ที่วิ่งไปหาทรัมป์ก่อน
ค่ะ
จริงไหมครับเพราะว่าเขา โดน90วันของเขาเนี่ยมันถอยหลังเลยเราไปของเราเนี่ย90วันมันครบที่7 กรกฎาคมของจีนกลายเป็นสิงหาใช่ไหม
9 กรกฎาคม
กลายเป็นว่า ดูท่าทาง แปลว่าทรัมป์เนี่ย เขาจะต้องชนกับประเทศที่อ่อนแอ ให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าประเทศไหนแข็งเขาก็ต้องผ่อนปรน ไม่ใช่เหรอดูท่าทางแต่ไม่ได้มีคำว่าเพื่อนไม่ได้มีคำว่าเพื่อนไม่ใช่เหรอครับ ถ้าดูอย่างเงี้ย นะครับกรณีของอังกฤษคิดดูซิ ขนาดอังกฤษ ขาดดุลการค้ากับอเมริกาก็ยังโดน 10% อย่าไปพูดเลยว่านึกออกเปล่าว่าเขาตั้งเป้าจีนคนเดียว
ค่ะ
อย่ามาบอกผมอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
ถ้าหลักการของคุณว่าคุณขาดดุลการค้ากับใครคนนั้นเอาเปรียบแล้วทำไมอังกฤษโดน 10% เพราะอังกฤษขาดดุลการค้ากับอเมริกัน นะครับจริงๆแล้วเอางี้ดีกว่าเราอย่าไปนึกเลยว่ามันมีเหตุมีผลที่สามารถที่จะ เอามาใช้ ในหลักการได้
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าคือถ้าดังนั้นชัดเจนว่าเขาต้องการเปิดสงครามการค้ากับโลกด้วยวิธีคิดอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้พวกเราฟังไปนะคะ เขาจะแพ้หรือว่า มีโอกาสจะชนะในสงครามครั้งนี้
คำว่าชนะคืออะไรในใจของทรัมป์คำว่าชนะคือสิ่งที่ที่ปรึกษาอีกคนหนึ่งของเขาชื่อพีเตอร์นาวาโรพูดเอาไว้ คือเขานึกว่าอย่างนี้เขาคิดเลขอยู่ในหัวเขาคืออย่างนี้อเมริกาเนี่ยนำเข้าประมาณ 3.3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ แล้วพีเตอร์นาวาร่าบอกคอยดูนะถ้าเก็บภาษีศุลกากรไปเนี่ยเฉลี่ยสัก 20% นะเราก็จะได้รายได้มา 600,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
นะครับจำได้ไหมทรัมป์บอกว่า tariff is the most beautiful word แล้วเราจะรวยเยอะแยะเลยเพราะเงินจะไหลเข้ามาจากการเก็บภาษีฉะนั้นลึกๆเนี่ยทรัมป์เขานึกว่าเขาจะมีรายได้จากตรงเนี้ยปีละ 600,000 ล้านเหรียญ พอได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเอาอันเนี้ยไปบอกรัฐสภาซึ่งตอนนี้เขากำลัง ผลักดันร่างกฎหมายที่จะต่ออายุการลดภาษี
ค่ะ
และเติมการลดภาษีไปอีกซึ่งถ้าดูตามข่าวจะเห็นแล้วว่าไอ้ร่างกฎหมายอันเนี้ยชื่อว่า Big Beautiful Bill เนี่ยนะครับ มันจะทำให้อเมริกาขาดดุลงบประมาณ ประมาณ 5-6 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ใน 10 ปีข้างหน้าก็เฉลี่ยปีละเท่าไหร่ 500,000 600,000 พอดีเลย ซึ่งไอ้เงินอันเนี้ยมันจะมาโป๊ะตรงเนี้ยเขานึกว่าอย่างนั้น
ค่ะ
งั้นสำหรับเขาเนี่ยอันนี้มันเป็น vehicle มันเป็นเครื่องมือในการที่จะเอา เงินตรงเนี้ยมาโปะตรงนั้นแล้วเขาจะได้
อ๋อ
ชื่อเสียงในประเทศอเมริกาว่าเขาเนี่ย
ค่ะ
ทำเงินเข้าประเทศแล้วเขาก็ยังลดภาษีให้ประชาชนให้เจริญรุ่งเรืองได้อีกด้วยแล้วนี่แหละคือ legacy ของทรัมป์
มันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาจะได้ผลลัพธ์ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในเมื่อตอนนี้มันก็มีการเจรจากับหลายๆประเทศเกิดขึ้นหรือกระทั่งกับจีนเองก็ตามนะคะเราไม่รู้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยจะจบได้ก้อนเท่าที่ทรัมป์ต้องการไหม
เอาไม่ได้แน่ๆไม่ต้องกลัวไม่มีทางได้เลย
ไม่ได้เขาจะเปิดสงครามกับโลกต่ออีกไหมคะอาจารย์
ไม่ได้แน่ๆเลย เขาก็อาจจะกล้อมแกล้มทำเป็นขึ้นเนื้อว่าสำหรับเขาเพราะถ้าทางไหนมันดูไม่ work เขาก็เปลี่ยนได้นี่ครับ
ค่ะ
ตอนที่เขาทำธุรกิจเนี่ยธุรกิจเขาล้มไปสักสี่ธุรกิจมั้งแล้วเขาก็ไปทำใหม่ ฉันใดก็ฉันนั้นอันนี้เดี๋ยวเขา move on ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวอันเนี้ยเขาจะประกาศว่าประสบความสำเร็จแล้วแล้วเขาก็ move on เพราะเขาอยากจะไปทำไอ้เรื่อง Big Beautiful Bill มากกว่า
ดังนั้นคือถ้าเรามองอนาคตในระดับทศวรรษนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ถ้าเขาคิดว่าไม่ work เขาก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นหรือว่ามันจะเป็นผลที่ทำให้การค้าโลกในอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแม้ว่าจะไม่ใช่รัฐบาลยุคคุณทรัมป์ก็ตามค่ะอาจารย์
คือสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์ทำเนี่ยนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นรวมทั้งภายใต้โจไบเดนด้วยมันนึกภาพนะนี่มัน4 บวก 4 บวก 4คือ12 ปีเลยนะ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันทำให้หลายๆประเทศเนี่ย ไม่กล้าไว้ใจอเมริกา แบบที่เคยไว้ใจอเมริกา ที่เป็นคนที่เป็นผู้นำ ของระบบการค้าเสรีของโลกอีกต่อไป คือความเชื่อมั่นตรงนี้มันลดทอนลงไปแน่นอนเลยหลังจาก
ค่ะ
12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะสมัยโจไบเดนเองภาษีที่เก็บกับจีนก็ยังตรึงเอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับแล้วนโยบายก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่พอเจอทรัมป์มานี่กลายเป็น double down เพิ่มเข้าไปหนักเข้าไปอีก ถามว่าโลกเราเจอ 12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกมั่นใจในอเมริกา มากขึ้นหรือเปล่าก็ต้องตอบว่ายากที่จะตอบว่ามากขึ้น นะครับแล้วก็มีโพลต่างๆออกมาถ้าไปดูโพลที่เขาทำกันเนี่ย หลายๆประเทศซึ่งเคยเป็นพันธมิตรของอเมริกาเนี่ยประชาชนก็เริ่มมองว่า เขา พึ่งพาไว้ใจอเมริกาได้ลดลง ครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแน่ๆ
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการค้า แต่สิ่งที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ย ที่จะใหญ่กว่านั้นเนี่ยคือการขาดดุลงบประมาณของอเมริกา นะครับแล้วตัวนี้มันจะมากระทบกับสถานะของเงินดอลลาร์ด้วยแล้วฉะนั้นไอ้เรื่องที่Moody's downgrade ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลของพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาลงไป1 notch เนี่ย สาระสำคัญของการ downgrade เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญมากเลย ที่จะเป็นตัวบอกเหตุว่าในอีก10ปีหรือ20ปีข้างหน้าเนี่ย ครับเราจะเจอปัญหาเศรษฐกิจโลก เพราะ เศรษฐกิจอเมริกามีปัญหาเนี่ย ได้